อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ห้า เหตุผลแมนยูกลับมายิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เผยสิ่งที่ควรแก้ไขโดยด่วน หนึ่ง เอริก เทนฮากของจริง ในตอนนี้คงไม่มีใครที่จะกล้าปฏิเสธฝีมือของเอริก เทนฮากผู้เปลี่ยนแมนยูกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ต้องบอกเลยว่าโค้ชคนนี้คือของจริง เราได้เห็นฝีมือของเอริก เทนฮากกับสองนัดที่ผ่านมาแล้วครับ สไตล์การเล่นหรืออะไรหลายๆอย่างที่เขานำเข้ามาช่วยทีมแมนยู สามารถทำให้แมนยูกลับมาได้ด้วยวิธีการเล่นที่เปลี่ยนไป รวมไปถึงทัศนคติของผู้เล่นก็เปลี่ยนไปตามกัน เขารู้วิธีการจัดการในเรื่องต่างๆ เขารู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เขาพยายามนำข้อผิดพลาดกลับมาแก้ไข เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานสูง ผลจากการเรียนรู้และแก้ไขผลลัพธ์ที่ได้คือผลงานที่ดีของทีมนั่นเอง ที่ตอบแทนให้เขา คนนี้ของจริงครับ สุดยอด สอง ความทุ่มเทมุ่งมั่นเอาชนะใจนักเตะ แน่นอนถ้าหากมีผู้นำที่ดีในทีม ผลที่ตามมาก็คือ นักเตะเชื่อมั่นต่อโค้ช สามารถทำตามทุกอย่างที่โค้ชสั่งนักเตะ เชื่อมั่นในตัวโค้ช โค้ชเชื่อมั่นในตัวนักเตะ ทำให้ทีมหลอมรวมหัวใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันได้ และเมื่อนักเตะเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว เมื่อลงสนามก็สามารถทำผลงานออกมาได้ตามเป้าของโค้ช และสิ่งนี้เป็นอีกอย่างที่สำคัญที่จะพาแมนยูไปสู่ความสำเร็จทั้งในสนามและอนาคตอันใกล้นี้ สาม กองกลางตัวรับกลับมาเหนียวแน่นอีกครั้ง หลายปีแล้วที่เราไม่เห็นกองกลางของแมนยูเหนียวแน่นแบบนี้ตั้งแต่เฟอร์กี้ได้ออกจากทีมไป การเข้ามาของคาเซมิโร่และเอริกเซนมันเป็นจุดเปลี่ยนในตำแหน่งแดนกลางของแมนยูอย่างชัดเจน มีเกมรับเหนียวแน่นมากขึ้น ตำแหน่งวิงแบ็กก็อุ่นใจ กล้าเติมเกมรุก เพราะมีทางด้านคาเซมิโร่คอย support ส่วนเกมบุกก็ไหลลื่นทำเกมเร็วขึ้น เปลี่ยนจากรับเป็นรุกแบบรวดเร็ว เพราะมีคาเซมิโร่ที่คอยออกบอลที่แม่นยำ และมีความฉลาดในการออกบอลนั่นเอง สี่ เกมรุกและรับลงตัวมากขึ้น เราไม่ได้เห็นการเล่นแบบนี้มานานแล้ว แมนยูในยุคของเอริกเทนฮากกลับมามีให้เห็นอีกครั้ง กับจังหวะต่อบอลจ่ายบอลที่แม่นยำมากขึ้น เปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้แบบรวดเร็ว นักเตะรู้ว่าจะต้องทำอะไร ต้องวิ่งอย่างไร เมื่อเปลี่ยนจากรับเป็นรุก สังเกตได้สองนัดล่าสุด บอลเร็วถ่ายบอลกันแม่นยำ ดูไหลเลื่อนลงตัวมากขึ้น และวิ่งไล่เพรสซิ่งก็เริ่มมีให้เห็นมากขึ้น ทำให้คู่ต่อสู้เล่นยากมากขึ้น ห้า ความกระหาย ความใจสู้ของนักเตะ ในยุคของเอริกเทนฮาก ตอนนี้วิธีการคิดของนักเตะแมนยูได้เปลี่ยนไปหมดแล้ว นักเตะทั้ง สิบเอ็ด คนหรือตัวสำรอง ถ้าหากใครได้รับโอกาสในการลงสนาม ก็จะต้องสู้เพื่อทีม สู้เพื่อชัยชนะ ไม่มีการเห็นแก่ตัว ทุกคนจะต้องเล่นกันเป็นทีมเวิร์ก ไม่มีใครเก่งไปกว่าใคร ข้อนี้มันสำคัญมากสำหรับฟุตบอล นั่นก็คือเรื่องของทีมเวิร์กที่ดีนั่นเอง และตอนนี้ดูเหมือนว่า เอริกเทนฮากทำให้นักเตะมีหัวใจที่เป็นนักสู้มากยิ่งขึ้น นัดล่าสุดพวกเขาก็ทำให้เห็นแล้ว ว่าทุกวินาทีมันมีค่า แม้ตามหลังคู่แข่งในช่วงใกล้หมดเวลา แต่พวกเขาก็กลับมาได้ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยสาเหตุที่ทำให้เขาไม่แฮปปี้กับอเลฮันโด กานาโช พร้อมทั้งแจงสาเหตุไม่ส่งแอนโทนี อีลังกาลงสนามในเกมยูโรปาลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา เอริกเทนฮากยกย่องฟอร์มการเล่นของอเลฮันโด กานาโชในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะ เอฟ ซี เชริฟ หลังจากเอาชนะปัญหาในช่วงต้นฤดูกาล ในขณะที่เขายังอธิบายว่าทำไมแข้งดาวรุ่งรายนี้ถึงได้รับเลือกก่อนแอนโทนี อีลังกา ทั้งนี้ปีศาจแดงรักษาความหวังในการเป็นจ่าฝูงในรอบแบ่งกลุ่มของยูโรปาลีก หลังได้ประตูจากเดียโกดาโล มาคารัสฟอร์ดและคริสเตียโนโรนัลโด เก็บสามแต้มได้ในการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องเอาชนะเรอัลโซเซดัดในเกมเยือนในสัปดาห์หน้าให้ได้สองประตู เพื่อหลีกเลี่ยงรอบเพย์ออฟ กานาโชได้ออกสตาร์ทเป็นครั้งแรก แม้ว่าเอริกเทนฮากจะบอกว่าเขาไม่ได้พอใจเสียทีเดียวกับฟอร์มของดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาชุด ยู ยี่สิบ ที่ใช้เวลาพอสมควรในการปรับให้เข้ากับความเข้มข้นของฟุตบอลระดับแนวหน้า เมื่อถามถึงการเล่นของแข้งอายุ สิบแปด ปี เทนฮากเผยว่าเขาไม่แฮปปี้กับทัศนคติของกานาโชในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมคิดว่ามันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีจากเขา เขาทำในสิ่งที่ผมคาดหวังให้เขาทำ อย่างแรก เขาสมควรได้รับโอกาสในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว การเริ่มต้นฤดูกาลนั้น ยากสำหรับเขา ผมไม่แฮปปี้สำหรับเขา แต่ในสัปดาห์หลังๆผมแฮปปี้ เขามีทัศนคติที่ดีขึ้น มีความยืดหยุ่นมากขึ้น และมีความมุ่งมั่นมากขึ้น ในสิ่งที่คุณเห็นก็คือ เขามีพรสวรรค์ในการจัดการกับบอลในพื้นที่แคบๆ การวิ่งตามช่อง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลี้ยงบอลตามจังหวะของเขา เขาสามารถแข่งขันกับคู่ต่อสู้ได้ และนั่นเป็นความสามารถที่ดีในวงการฟุตบอลทุกวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับฝ่ายตรงข้าม ที่กำลังตั้งรับอย่างรัดกุม เหมือนคู่ต่อสู้ทีมนี้ ผมแฮปปี้กับสิ่งนั้น ผมหวังว่าสำหรับเขามันจะเป็นแรงกระตุ้นในเกมแรก และเขารู้ว่าเขาจะต้องทำให้ดีกว่านี้เพื่อเข้าสู่ทีม เพื่อสร้างโอกาสให้มากขึ้น เมื่อถูกถามถึงสิ่งที่การ์นาโชผิดพลาด ซึ่งทำให้เทนฮากไม่แฮปปี้กับเขา กุนซือดัชแมนก็เปิดเผยว่า มันไม่ใช่ความผิดพลาดหรอก แต่อยากให้มีมากขึ้น ผู้เล่นเด็กๆของพวกเขาต้องเติบโตและยกระดับตัวตนกับพวกเขา พวกเขาต้องรู้ว่าอะไรคือจุดต่ำสุด และความต้องการในฟุตบอลระดับแนวหน้า และมันไม่ใช่แค่ลูกเล่นหรือการแค่ทำประตูเดียว เราต้องชนะเกมฟุตบอล และนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องการอย่างมาก จากนั้นคุณต้องทำตามมาตรฐานสูงสุดทุกวัน นั่นคือสิ่งที่เราต้องสอนเขา ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้น แต่เราต้องสอนนักเตะทุกคน โดยเฉพาะนักเตะที่อายุน้อยๆ ในขณะเดียวกันอีลังกาเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ใช้งานในเกมกับเชอริฟ แม้ว่าเจ้าตัวจะทำได้ดีในการเป็นตัวสำรองในเกมกับเชลซีเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และเทนฮากอาจจะรู้สึกว่า ความสามารถของกานาโชในพื้นที่แคบทำให้เขาได้เปรียบเล็กน้อย ผมพอใจกับฟอร์มของแอนโทนี อิลังกาในเกมที่เจอกับเชลซี ดังนั้นจึงเป็นการตัดสินใจที่ยากว่าจะให้แอนโทนี อิลังกาหรือกานาโชเล่น มันใกล้เคียงกันมากระหว่างพวกเขา แต่ในที่สุดผมก็ตัดสินใจ เพราะในพื้นที่แคบกานาโชมีความสามารถที่ดีมาก ในการค้นหาวิธีแก้ปัญหาในการเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยการเลี้ยงบอลไปตามจังหวะของเขา ดังนั้นผมจึงชอบสิ่งนั้น แต่มีการพัฒนาที่ดีจากแข้งดาวรุ่ง และพวกเขาต้องปิดช่องว่างกับผู้เล่นรุ่นพี่ มีส่วนร่วมในทีม และมีส่วนร่วมในผลการแข่งขันของเรา แต่พวกเขาต้องคู่ควรกับโอกาสในการฝึกซ้อม และเมื่อพวกเขาคู่ควรกับโอกาสนั้น ก็ใช้โอกาสที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่แหละให้คุ้มค่าที่สุด เทนฮากยังยกย่องความพยายามของคริสเตียโนโรนัลโด หลังจากที่ดาวเตะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับเข้าสู่ทีมอีกครั้ง และยังทำประตูได้อีกด้วย โดยซูเปอร์สตาร์ห้าบัลลงดอร์ถูกตัดออกจากทีมชุดใหญ่ เพราะปฏิเสธที่จะลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และออกจากสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดไปก่อนใคร โดยเกมนี้เจ้าตัวทำประตูในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด หลังจากพลาดโอกาสหลายครั้ง และยังมีประตูที่ยิงเข้าไปแต่โดนปฏิเสธ เขาไม่ยอมแพ้ ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เขาทำมาตลอดอาชีพค้าแข้ง และในที่สุดเขาก็ได้รับรางวัลจากมัน ทีมยังคงทำให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง และเขาก็พยายามทำให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง วิกตอร์ เดเดเลฟ ปากหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีใจที่เกมถล่มเชริฟ สามศูนย์ ในศึกยูโรปาลีกเมื่อวานนี้ นอกจากจะได้ส่งท้ายต่อหน้าสาวกโอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างปลื้มที่เห็นแข้งร้างสนามมานานอย่างแฮร์รี่แม็กควายหรือดอนนี่ฟันเดเบกลงเตะอีกครั้ง มันเจ๋งมากที่แม็กควายกลับมาลงสนาม ดอนนี่ก็ด้วย ผมดีใจที่ได้พวกเขากลับมา มันสำคัญเสมอเมื่อเรามีขุมกำลังที่สมบูรณ์ แถมทั้งคู่ก็สำคัญมากๆเกมลักษณะนี้หนึ่งในเรื่องสำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีสมาธิตลอดเวลา เพราะเราครองบอลกับตัวเองแทบตลอด ก็อาจจะเสียการครอบครองบอลและถูกสวนกลับได้ ดังนั้นกองหลังจึงห้ามวอกแวก